หนาวก็หนาวแม่งแต่บู ปลาก็บ่ถืกพอโต ไม่ใช่วะ ทุกมื้อคือพอได้กินอยู่ นี่ ยามน้ำนี่ก็แล่นๆ อยู่
อ้าว พ่อใหญ่ เจ้าคือลงน้ำแต่เช้าแท้ บ่หนาวบ่
โอ้ย มายามด่างนี่ล่ะ โตเป็นหยังอยู่นี่
เอา ข้อยก็ว่าสิมาซื้อบักแตงนำเจ้านี่ล่ะ มีพอได้เก็บบ่
ห่วย เมื่อวานเขาไปขายถุงปุ๋ยหนึ่งพุ้นตั๊ว สิบ่ได้เก็บอยู่บ่ ยังอยู่ดอก
ป๊าด แม่นนาเจ้าเบิดบ่นี่พ่อใหญ่ มีฮอดสาเลี้ยงปลาพุ้นน่ะ ปลูกข้าวโพดก็กำลังงาม โอ้ย คักคักคัก ได้อยู่บ่ล่ะปลาด่างหั่น
โอ้ย บ่ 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 หนาวก็หนาว ปลาบ่แล่นแหม ขึ้นพอตายก็บ่ได้ขึ้นนี่มันหนาว
เอา คันว่าหนาวก็ขึ้นมาเถอะแม่ ไปแช่ยังโดนแท้น้ำหั่นนะ
ขึ้นบ่ได้
เอา เจ้าลงจังได๋ซั่นน่ะ
ก็ลงมานี่แหละมัน
เจ้าก็ย่างขึ้นมาทางเก่านี่ก็แล้วตั๊ว
มันขึ้นบ่ได้
มันเป็นหยังคือสิขึ้นบ่ได้
กูขึ้นไปนี่มันก็เฮ็ดถามกูทนตั๊ว
เจ้ามาจังได๋ซั่นน่ะ มื้อเช้าเจ้าบ่ได้ใส่ผ้ามาบ่
เช้าก็ใส่ผ้าแพรดำแล้ว มาแต่เฮือนก็ได้
ก็ย่างขึ้นมาล่ะ ใส่ผ้าแพรดำแล้วก็แล้วตั๊ว
กูก็ว่าสิเฮ็ดจังซั่นแล้ว มันถึงมีปัญหาอยู่นี่
ปัญหาอิหยังอีก
ผ้าแพรดำกูบ่เห็นแหม
ฮะ
ผ้าแพรดำกูบ่เห็น
ผ้าแพรดำบ่เห็น
เออ
โอ้ย จักข่อยสิด่าจังไดเนาะพ่อใหญ่ แต่มันจะเฒ่าแล้วเฒ่าเลยเนาะ คันแม่นงูหั่นบ่พ่อใหญ่ มันตอดตาเจ้าบอดเลยได้เดียวนี่
ว่าจั่งซั่น
แม่นอีหยังอยู่เทิงหัวเจ้าหั่น
แม่นหยังล่ะ
แม่นอีหยังเทิงหัวเจ้าหั่น เบิ่งคักๆ ดู
เอ้า ห่ามึงเอ้ย อยู่นี่เนาะ บ่ได้แท้ หรือว่าอยู่ไส โอ้ย ใหญ่ย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนเกิดโดนตะกูก็ได้ หลงๆ ลืมๆ เอาใส่หัวแล้วก็ยังหลงอยู่ เฮ้ย คันยายหมานมามาตายกู
ข่อยก็ว่าอยู่มันเป็นอีหยัง ซั่นดอกคือขึ้นน้ำบ่ได้ ผ้าแพรดำเหี่ยว่าเตี้ย
เออ เอา
ไป จะแม่นอีหยังดอก
คือกันล่ะ
จะแม่นใหญ่ย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนเกิดโดน หนาวก็บ่ฮู้จักขึ้น
ลงหน้าลงหลัง น้ำอยู่หัวก็ลืม โอ๊ย หากินคนเลย ขึ้นจังได๋เนาะ บัดนี้เนาะ สิขึ้นได้เนาะ บัดนี้ โอ้ย ฮ้อน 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 เอ้า โอ้ย ใจสิขาด ฮ้อนคักฮ้อนแน่ซะ ฮ้อน เอ้า เอ้ย ยายแดง ข้อยฉีดให้เจ้าเด้อ บุญมาฟาดกัว บุญมามิกฟอดหั่น
โอ้
บักถั่วบักแตงเจ้าหั่น
เจ้าคือฉีดแล้วไวแท้ ใช้ดีคักเนาะ ของบุญมาพันดวง 0856471234
ใช้ดีคักนั่นแหล้ว ใช้กูนี่
โอ้ย บ่ให้ใช้ผัวสิให้ใช้ผู้ใด อยู่นำกันสองคนหนึ่งเนาะ
สองเฒ่าก็ซอยกันแน่แม่
เออ บักโมอยู่สวนเฮาเป็นจั่งใด
อย่าว่าเด้อ ให้กูไปฉีดบักโมอีกนั่นน่ะ
โอ้ย ข้อยก็ถามเจ้าซื่อๆ ว่ามันใหญ่ส่ำใดแล้ว
หน่วยส่ำกำปั้นแล้วล่ะ แต่ว่าดกดกเด้
เออ คันมันใหญ่ล่ะ ข้อยก็สิได้แบ่งไปขายตลาด ที่ดินว่างปลูกนั่นปลูกนี่ พอได้อยากได้กิน ได้ปุ๋ยใส่ไฮ่ใส่สวนเฮาพร้อมตั๊ว เจ้าสิจ่มหาสแต็กหยัง
โอ้ย เข้าใจแล้วล่ะ ยายแม่เกษียณไง เอา ได้หยังกินแล้วมื้อนี้ หิวข้าวแล้วเด้นี่
ตำแจ่ว ลวกผัก ทอดปลาทู
เอา ทอดปลาทูจั่งใดคือเฮ็ดจั่งซั่น คือให้มันอมแต่น้ำมันแท้
เอา กะทอดใส่น้ำมันเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดซั่น
โอ้ย ยายแดง เจ้าทอดปลาทูบ่เป็น เจ้าก็มาถามข่อยก่อนเนาะ
เฮ็ดจั่งใด
เอากระทะขึ้นมาค้าง
นี่เด้
ก็เอาน้ำมันเทลง
ใส่ละเด้
มันฮ้อนๆ ก็จั่งเอาปลาลง ที่สำคัญน่ะ ตัดหัวมันออก
เอา ตัดหัวมันออกเฮ็ดหยังบัดนี้
เอ้า ปากมันก็อยู่กับหัว ก็ตัดหัวมันออก มันสิเอาปากใส่ไปอมน้ำมัน มาสร้างซั่วแท้
นั่นแล้ว ปากมันอยู่นำหัว
เออ ตัดหัวมันออก มันบ่มีปาก มันสิเอาหยังมาอมน้ำมันหั่น ทอดลงไป คิดเบิ่งแน่แม่ มาสร้างซั่วแท้
อ้าว เฮ็ดหยังให้กินก็กินโลด เป็นหยัง สิตายบ่ คือจ่มแท้
จ่มนั่นล่ะ งวดก่อนนี่ก็นึ่งข้าวก็เฮ็ดไฟไหม้หม้อ
ไหม้ตั๊ว เจ้าชวนข่อยเว้าเนาะ
จักชวนเว้าอยู่ไส เขาบอกปง บอกปงก็บ่ปงจักเทื่อ มันก็ไหม้ให้แล้ว บัดนี้มาทอดปลาอีก เบิ่งนะ อมมันจูรูอยู่
อ้าว คันเจ้าทอดเป็น เจ้าคือบ่ทอดเอาเอง
โอ้ย เรียกมันผู้ทอดเนี่ย ไข่ เป็นหยัง อึ้งลึงอยู่
เอา ไข่มันก็เรื่องของข่อยเนาะ
ก็ย้อนปลาทอดน่ะอมน้ำมันนี่ล่ะ
ห่วย เฮ็ดกินเอาเองซั่น
โอ้ย ยังไงเนาะ โอ้ยจะได้หน่อยนี่สู ฮะ นอนสบายแท้ อาการบ่ดีบ่ กูบอกแล้วว่าจะมาหยอกกู เออ นี่ไรสูบาดนี่ กูบ่เป็นหยังเด้ โอ้ย
เอา พ่อใหญ่ฮิโน่
เอาไปยังมัน
ข่อยคือได้ยินเขาเจ้าซาว่าเจ้าติดเชื้อ
อ้าว ผู้ใดเดี๋ยวนี้
กะไทบ้านล่ะเขาซาว่าจังมาข่อยย่างมาเบิ่งเจ้าแล้วมันแม่นอีหลีอยู่บ่
โอ้ยมาหาว่าให้กูไปตัวทีบแต่เนาะบัดนี้เนาะแต่กูติดเชื้อกูมาสิอยู่จังซี่
ข่อยก็ว่าอยู่ ข่อยบ่เห็นเจ้าออกไปไสมาไสจักเทื่อเจ้าสิไปติดตอนใด
มึงขึ้นไปยืนอยู่ไกลเท่านั้นเนี่ยเข้ามานี่ดูเข้ามาใกล้ๆกูดู
เจ้าบ่ติดอีหลีแม่นบ่
มันเป็นบ้าบ่
จักละข่อยก็ย้านเจ้าเนาะ
คันกูติดเชื้อกูก็ไปกักตัวอยู่โรงพยาบาลเท่านั้นตัว หาว่าไปตัวทีบเว้ย
ข่อยว่าอยู่เมื่อวานนี่เจ้าคือจังไปส่งอันสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยาสีฟันแอนตาแซนให้ข่อยอยู่ 0856471234 เจ้าสิไปติดตอนใด
ก็นั่นแล้ว ยาแก้วกูก็ไปส่งยาน้อยกูก็ไปส่ง
เออ
ยาความกูก็ไปส่งกูก็รอบ้านอยู่บ้านมือได้ล่ะ กูละรักษาสุขภาพแท้ ช่วงนี้มันกระแสมันกำลังมาแห้งหมา
แม่นบ่พ่อใหญ่ฮิโน่
ผู้นั้นก็ย่านผู้นี้ก็ย่านย่านแล้วก็เว้าเพื่อนกันแล้วก็เว้ากันละบาดนี้ เว้าให้กูไปทั่วทีบเนาะกูบ่อยากซ่านะ
เนาะพ่อใหญ่ฮิโน่เนาะ
นั่นแล้ว ผู้ใดเขาก็ระวังตัวบ่ทันละมันผู้นั้นก็ระวังผู้นี้ก็ระวังแต่เฮาก็ยังระวังแม่นบ่ล่ะ
แม่น ข่อยหั่นมาหาเจ้าหั่นข่อยบ่ได้ไปไสเด้พ่อใหญ่ฮิโน่ข่อยนี่ปลอดภัยที่สุดแล้ว
เออคิดสั้นก็ดีแล้ว ผู้ที่สิเว้าก็ให้เขาเว้าไปรอดแท้บ้านก็เป็นจังซั่นล่ะ
แม่น
แต่ว่าได้คุมนั่นซ่าได้คุมนี่ซ่า
เออ
ก็ซ่าแล้วก็เว้าให้กันฟังแล้วก็เว้าให้เฮาไปทั่วทีบ
เออ
มันบ่มีที่สิ้นสุดดอกอันคนเว้าพื้นน่ะนะเดี๋ยวบ่กูบ่อยากพูดนะ เว้าหลายเจ็บคอ
เนาะพ่อใหญ่ฮิโน่เนาะ ว้าย เจ้าเจ็บคอ
สองมื้อแล้วเด้ จักขี้มูกจักเสลด
เอ้า
จักคันเนื้อคันตัวจักเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเด้อเดี๋ยวนี้
ว่าแม่นเราบอกกูบัดนี่
นี่บ่อาการเริ่มต้นมันมา
คือว่าจังซั่นล่ะพ่อใหญ่ฮิโน่
จังว่ากูบ่ซาไทบ้านนั่นล่ะ
เจ้าคือว่าเจ้าบ่เป็นเจ้าคือว่าจังซั่น
เอ้ากะจักล่ะเนาะมันก็เป็นสองมื้อนี่ล่ะ เอามึงสิไปไสเดี๋ยวนี้
เอาข่อยก็สิเมือตัวบ่คันเป็นจังซี่
มึงบอกว่าน้ำสไลด์แดงนั่น
บ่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 มื้อนี้ข่อยบ่เอาดอก มื้ออื่นข่อยจังสิมาเอาใหม่เด้อ
เอา กูเจ็บคอซื่อๆได้ล่ะ
บ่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  ให้เจ้าอยู่กับลูกน้องเจ้าโลดสองคนสามคนนั่น
เอา แต่ว่าบ่ได้ไปเชื่อเขาเนาะ มึงสิมาย้านกูเฮ็ดหยังบัดนี้ เป็นไปทั่วแล้วบัดนี้คนเฮา โอ้ นายเด้ กูสิเป็นอิหยัง กูเจ็บคอซื่อๆเนาะ
แดงเฮ็ดอีหยังเดี๋ยวนี้
มาหยังล่ะแม่คอง
มาเล่นนำนี่ล่ะ เอ้า ให้ถามแหน่ ไทบ้านคือซาแท้ ผัวมึงนั่น มันไปเอาเมียน้อยอีหลีบ่
โอ้ย ก็เป็นคือคำเขาซาล่ะแม่คอง มันขนของไปเลยเด้
เอ้า บ่แม่นมึงบ่ซื้อวีวันเฮิร์บให้มันกินบ่ 0856471234 ของบุญมาพันดวงนั่น
ก็อย่าหัวปอดมันล่ะแม่คองเอ้ย แนวคนเจ้าชู้บ่ฮู้จักพอเนาะ ข้อยละเปิด ข้อยละอิ่มกับมันละเด้ หมดความอดทนกับมันแล้ว มันหลายเทื่อแล้ว เว้ามาข้อยละสูน สิไปไสก็ไปโลด ให้โอกาสมันหลายเทื่อล่ะ มันก็ยังเป็นคือเก่าอยู่
โอ้ยเนาะ อยู่ดีบ่ว่าดีเนาะบักเอก ถือว่าหลุดพ้นละกะ อย่าเสียใจเถาะแดงเอ้ย มึงอย่าไปฮ้องไปไห้เอามันขึ้นมาอีกเด้อ
โอ้ย คนคือข่อยบ่ได้ไห้นำคนง่ายๆเด้อ สิไปไสก็ไปโลด บ่ได้มีน้ำหูน้ำตานำดอก
เออ
น้ำตาข่อยสิแตกได้ ก็ย้อนถืกแหย่ดังเท่านั้นล่ะไป
กูมักมึงหม่องนี่ล่ะ ว้าว น้ำตาสิแตกได้ก็ย้อนถืกแหย่ดัง
เออ จังซั่นตั๊ว บ่ได้งึดเด้อ ซ้ำคนนี่ เขาแหย่แต่ละเทื่อน้ำตาพังยาวๆ พุ้นตั๊ว ออกฮอดเลือดดัง ภาษาป๋าผัวซื่อๆ มันสิไปยากไปซ่าอีหยัง บ่ได้คิดว่าสิมีหนูหูน้ำตานำเด้อ ปัญญาทำมาหากินข่อยก็มีอยู่ บ่ได้งึดผู้ใดเด้ แต่ว่าไปแล้วหั่น มันอย่ากลับคืนมาเท่านั้นล่ะ
บ่ได้งึดมันเนาะแดง
ว่าแต่มึงอย่ามาไห้ให้กูเห็น
เป็นหยังล่ะแดง
กูสิใจอ่อนหั่นแหล้ว
อดสว่าแน่เนาะ มึงสิใจอ่อน
เออ
โอ้ย อีนี่ กูละว่ามึงสิเก่งกะดอกกะเดี้ย
โอ้ย ก็บ่ล่ะเนาะ ข้อยเห็นน้ำตาบ่ได้ล่ะ ข้อยก็ใจอ่อนยวบยวบลงเลิศแล้ว
โอ้ย เนาะ เว้าอยู่แกกแกกก็นึกว่ามันสิเก่งกะดอกกะเดี้ย
ข้อยแพ้น้ำตาตัวใหญ่ข้อง ข้อยเห็นน้ำตาบ่ได้ ข้อยใจอ่อนยวบยวบโลด
เมือก่อนเด้อสันเด้อ
เออ ไปไป
อีแดง จะแม่นมึงบ่สมคำคุยเนาะ
เป็นหามันหยังดอก ที่อยู่ก็ได้ฟังมันมาดีๆ ก็ดับซ้ำ
เฮ้ย เฒ่า เจ้ามาเบิ่งอีนี่
เบิ่งอีหยัง
อีนี่แหม มันมาให้สัมภาษณ์ว่าเลิกกับผู้บ่าวว่าซั่น แต่กี้ละซื่นมื่นกันคือหยังนี่ อันวาเลนไทน์ก็โพสต์ดอกไม้ให้กัน คนเข้าไปกดไลค์เป็นแสน มามื้อนี้ละว่าจั่งใดเลิกกันแล้ว เบื่อแล้วความรัก หาความจริงใจยาก รักคนอื่นมามาก ต่อไปรักตัวเอง ว่าซั่นมันว่า
ก็ซ่างเขา ทั้งที่ปากันกะยามันล่ะเนาะ
ก่อนหน้านี้คบกันอีกบักหนึ่งบ่ทันโดนก็เลิกกัน มาบักนี่ก็เลิกอีกแล้ว
มันเป็นน่าสังเกตอยู่เด้ เป็นหยังคนคือเบิ่ง คนคือเข้าไปติดตามมันหลายแท้ ผู้นั้นก็ว่าให้มัน ผู้นี้ก็เว้าให้มัน โดยเฉพาะเจ้านะ
เอ้า ก็มันเป็นตาซังเนาะ เบิ่งดูมาให้สัมภาษณ์ เว้าเข้าข้างเจ้าของคือหยังนี่
อย่าเขา คันบ่สำบายใจก็ไปเบิ่งแนวอื่นโลด
เบิ่งแนวอื่นจักสิเบิ่งอีหยังดอก เบิ่งอีนี่ล่ะ
แน่ จั่งซั่นตั๊ว
มาเลิกกับบักอันนี้มันไปเฮ็ดคางมา แหลมว่าแม่นสดปลาโลด
ห้วย ก็ซ่างเขา
จมูกเพิ่นหั่นแต่กี้แปะๆ น้อยๆ งามพอแฮงแล้ว ไปเฮ็ดมาใหม่ ดึงจนตาดูน
เอ้า กะดังเขา จะไปหยังนำเขาเฮ็ดหยังอยู่นี่
เฮ็ดให้ข่อยฟรีข่อยก็บ่เฮ็ดดอกจั่งซี้ ปากเพิ่นก็ว่าซั่น ไปเฮ็ดมา เฮ็ดเพ้อเวอร์ว่าแม่นจานดาวเทียม
โอ้ย เว้าหยังก็เบิ่งเจ้าของแหน่แหม เดี๋ยวเบิ่งหน้าก็ว่ารถตำกันเอาโลด
รถตำกัน
เออ
เว้ย
จักไฟเลี้ยวไฟตา ไปคนละทีปเอาโลด ปานนั้นก็ไปเว้าให้เขา เฮ้ย
โอ้ย เขาหา เขาเว้าของข่อยอยู่ดี เจ้าคือมาด่าข่อยบาดนี้ เฒ่าปากเตื้อย
เอา
เว้าหยังขึ้นขวางละงางละงาง
เอา คือมาฮอดปากกูบาดนี่
ปากเบี้ยวๆ หั่น เถียงจนตาดูน เว้าแต่ข่อย เจ้าของเก่งคักแต่บ่
ก็บ่ได้ว่าเจ้าของดีล่ะ แต่อย่าไปเว้าให้เขา เบิ่งเจ้าของได้ไหม ยามยิ้มมาสั่นว่ามันปอบทาลิป
คนสวยเนาะ ปอบทาลิป
เออ
โอ้ยเฒ่าห่า เจ้าเก่งเจ้าป๋าข่อยอยู่บ่
จังซั่นแล้วคันเว้าล่ะ อยู่ซื่อๆบ่เป็นบ่ มึงสิตายบ่
แทนที่สิย่องเมีย มาเว้าให้เฮาเสย เจ้าเก่งเจ้าป๋าข่อยอยู่บ่
โอ้ย ผีกัดกะมับมึงเอ้ย ยากนำโซเชียลแล้วมายากนำกูอีก มึงคือเอาใจยากแท้ กูสิปามึงซะบ่เหรอ
เจ้ามายากนำข่อยหยังเดี๋ยวนี้ ความสุขของข่อยตั๋ว ข่อยสิมักไผมันก็เรื่องของข่อย เอาอยู่บ่ ใจอยู่บ่ ป๋าข่อยอยู่บ่ ฮะ ป๋าอยู่บ่
โอ้ย ก็ลองเบิ่งซั่นตั๋ว
ว้าย
คันสิมายากนำซ้ำโซเชียลนี่ สิมาปากันก็ลองเบิ่ง
เอาบ่ มื้อนี้บ่
มื้อนี้ล่ะ ไป
ไปเลย มื้อนี้ล่ะ
ไป ไปกลับไป
ไป